หลายคนมักคิดว่า ยิ่งอายุมาก ความสุขยิ่งลดลง เพราะร่างกายเสื่อมถอย งานการก็ลดน้อยลง ลูกหลานก็แยกย้าย ไปมีชีวิตของตัวเอง ทำให้ใจรู้สึกว่างเปล่า พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยหรือกำลังของร่างกาย แต่ขึ้นอยู่กับใจที่รู้จักวาง รู้จักอยู่กับปัจจุบัน คลิปนี้ เราจะมาพูดคุยกันว่า ทำไมอายุที่มากขึ้น จึงกลายเป็นโอกาสทอง ที่ทำให้ความสุขแท้จริง ยิ่งทวีขึ้นเรื่อยๆ บทที่ 1 ทำไมคนทั่วไปคิดว่าแก่แล้วทุกข์ เวลาเราพูดถึงความแก่ หลายคนมักนึกถึงภาพของความเจ็บป่วย ปวดเมื่อยตามร่างกาย บางคนก็คิดถึงการสูญเสียคนที่เรารัก เพื่อนฝูงก็เริ่มจากลา หรือคิดว่าเมื่อแก่แล้วจะกลายเป็นภาระให้ลูกหลาน ภาพเหล่านี้ มันทำให้เรารู้สึกว่า ความแก่คือความทุกข์ เป็นสิ่งที่น่ากลัว พระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดไว้ในทุก8ประการว่า ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ ทุกคนต้องเจอเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะรวยหรือจน หรือจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม ถ้าเราเอาใจไปยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ ความแก่ก็จะกลายเป็นภาระ ที่ถ่วงเราไว้ตลอดเวลา หลวงปู่ชาสุภัทโทเคยสอนว่า ความแก่ ความเจ็บ ความตาย มันอยู่กับเราเสมอ ถ้าไม่เห็นมัน ก็คือไม่เข้าใจความจริง คำสอนนี้สะกิดใจหลายคนมาก เพราะสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ ไม่ใช่ความแก่ แต่เป็นเพราะเราไม่ยอมรับความจริงของความแก่ต่างหาก เพราะฉะนั้น ความชราไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นธรรมชาติ เป็นเพื่อนร่วมทางที่อยู่กับเราเสมอ ถ้าเราเปิดใจยอมรับ ความกลัวก็จะลดลง และเราจะเริ่มเห็นว่า ความแก่ก็มีคุณค่า มีแง่มุมที่ทำให้ใจสงบ และพร้อมจะเดินไปสู่ความสุขที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม บทที่2 เมื่ออายุเพิ่ม ปัญญาและประสบการณ์ก็เพิ่ม หลายสิ่งในชีวิตเปลี่ยนไป ร่างกายอาจไม่แข็งแรงเท่าเดิม งานการก็อาจไม่คล่องเหมือนตอนหนุ่มสาว แต่สิ่งหนึ่งที่งอกงามขึ้นแน่ๆคือปัญญาและประสบการณ์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ยิ่งเราใช้ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมากเท่าไหร่ เราก็มีโอกาสเห็นความจริงของโลกมากเท่านั้น และความจริงนี่เอง ที่ค่อยๆขัดเกลาจิตใจเราให้คลายจากความยึดติด ช่วงวัยหนุ่มสาว เราอาจยังดิ้นรนเพื่อชื่อเสียง เงินทอง หรือความสำเร็จ แต่เมื่ออายุมากขึ้น เราเริ่มมองเห็นแล้วว่า สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง ถือไว้ก็ทุกข์ ปล่อยได้ก็เบา ลองคิดดูว่า ถ้าเราผ่านความผิดหวังมาหลายครั้ง ผ่านความเจ็บป่วย ผ่านการสูญเสีย เราจะเริ่มเข้าใจคำว่าไม่เที่ยงอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ฟังผ่านหู แต่เป็นการเข้าใจจากประสบการณ์ตรง และนี่เองคือปัญญาที่แท้จริง เมื่อเข้าใจแล้วว่า ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอ เราก็จะไม่ดิ้นรนเกินไป ไม่แบกเกินไป ใจจึงค่อยๆสงบลง และความสงบนี้จะกลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งคนสูงวัยเท่านั้นที่จะเข้าถึงได้ง่าย เพราะเราได้เห็น ได้เรียนรู้จากชีวิตจริงมามาก บทที่ 3 การอยู่กับปัจจุบันคือเคล็ดลับความสุข เมื่ออายุมากขึ้น หลายคนอาจหวนไปคิดถึงอดีต บางคนก็เสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำ หรือโทษตัวเองกับความผิดพลาดที่ผ่านมา อีกหลายคนก็วิตกกังวลเรื่องอนาคต กลัวว่าจะอยู่ไม่ได้นาน กลัวจะเจ็บ กลัวจะตาย ใจของเราจึงไม่ค่อยได้อยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่ายึดอดีต อย่าฝันถึงอนาคต จงดูแลใจให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะอดีตก็เป็นเพียงความทรงจำที่แก้ไขไม่ได้แล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง แต่สิ่งที่เรามีอยู่จริงๆ คือลมหายใจตรงนี้ ขณะนี้ หลวงพ่อพุทธานิโยเคยสอนว่า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยาก แค่หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ใจเราก็สงบได้ ฟังแล้วเหมือนง่าย แต่กลับเป็นหัวใจสำคัญ เพราะความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหาที่ไหน แต่เกิดขึ้นได้จากการมีสติอยู่กับปัจจุบัน สำหรับคนวัยนี้ ไม่ต้องวิ่งแข่งขันเหมือนตอนหนุ่มสาวอีกแล้ว เรามีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น มีเวลาไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังธรรม สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือที่ช่วยดึงใจให้อยู่กับปัจจุบัน และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความสุขก็เกิดขึ้นตรงนั้นทันที ลองสังเกตว่า เวลาเรานั่งเงียบๆใต้ต้นไม้ มองดอกไม้บาน ฟังเสียงนก หรือแค่ได้หายใจลึกๆ รู้สึกถึงลมผ่านเข้าออก ความสุขสงบก็ผุดขึ้นมาเองโดยไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องมีชื่อเสียง นี่แหละคือเคล็ดลับความสุข ที่คนวัยนี้เข้าถึงได้ง่าย เพราะใจเริ่มเรียนรู้ที่จะหยุด และอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริง บทที่ 4 ความสุขจากการให้และการอุทิศตน อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ยิ่งอายุมาก ความสุขยิ่งทวีก็คือความสุขจากการให้ เมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิต ตั้งแต่วัยหนุ่มสาว เราทุ่มเทเพื่อสร้างครอบครัว เลี้ยงลูกหลาน ดูแลพ่อแม่หรือคนรอบข้าง ชีวิตเราเต็มไปด้วยการให้อยู่แล้ว เพียงแต่อาจไม่ทันสังเกตว่า การให้เหล่านั้นคือแหล่งกำเนิดความสุขอันยิ่งใหญ่ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเคยกล่าวว่า ใจที่ให้คือใจที่ได้ หมายความว่า เวลาเรามอบสิ่งใดให้แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหาร การช่วยเหลือ หรือแม้แต่รอยยิ้ม แท้จริงแล้วผู้ที่ได้เต็มๆคือใจของเราเอง ที่ได้สัมผัสความอิ่มเอมและเบิกบาน พออายุเยอะขึ้น เรามีโอกาสมากมายในการให้ เช่นการทำบุญตักบาตร ช่วยเหลือวัดวาอาราม แนะนำสั่งสอนลูกหลานหรือคนรอบตัว สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงสร้างบุญกุศล แต่ยังทำให้ใจไม่เหงา ไม่โดดเดี่ยว บทที่ 5 อายุมากขึ้นไม่ใช่ภาระ แต่เป็นโอกาสทอง เมื่อมองย้อนกลับมา จะเห็นได้ว่า แต่ละช่วงวัยก็มีคุณค่าในแบบของมันเอง วัยเด็กมีความสดใส วัยหนุ่มสาวมีพลัง แต่เมื่อเข้าสู่ผู้สูงวัย นี่คือโอกาสทองที่แท้จริง เพราะเป็นวัยที่ใจพร้อมจะสงบ พร้อมจะวาง และพร้อมจะเข้าถึงความสุขที่ลึกซึ้งกว่าเดิม หลวงปู่เทศเทศรังสีเคยสอนว่า แก่แล้วสบาย เพราะไม่ต้องดิ้นรนเหมือนคนหนุ่มสาว คำสอนนี้ทำให้เราเห็นว่า ความแก่ไม่ใช่ภาระ หากแต่คือประตูสู่การปล่อยวาง คนหนุ่มสาวยังต้องต่อสู้ แบกภาระงาน ครอบครัว ความฝัน แต่คนที่อายุเยอะแล้ว กลับมีโอกาสละวางสิ่งเหล่านี้ เพื่อกลับมาดูแลใจของตัวเอง ดังนั้น เราจึงสามารถใช้ช่วงบั้นปลายชีวิตนี้ เป็นเวลาแห่งการสร้างบุญกุศล เป็นเวลาสำหรับการภาวนา เจริญสติ ฟังธรรม และอยู่ใกล้ชิดกับความสงบภายใน ทำให้ความสุขที่แท้จริงเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณล่ะคะ เวลาที่ผ่านมา สอนให้คุณเห็นความสุขในมุมไหนบ้าง ลองเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ เพื่อแบ่งปันกำลังใจและข้อคิดให้กับผู้ฟังท่านอื่นๆ ขออนุโมทนาค่ะ